วันนี้จะทำฉู่ฉี่ปลาสลิดจ้า ยายกำลังทอด อึ๊บ ค่ะ ทีแรกยายจะฉู่ฉี่ ทีนี้ไม่มีผักค่ะ ก็เลยแกงใส่มะระเลย เลย ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ค่ะ แกงสุดแซ่บค่ะ แล้ว และทีนี้ก็จะเป็นเอามะระลงนะคะ ค่ะ ชูรส น้ำตาลค่ะ ออกหวานนิดๆ ไม่หวานมาก รสดีค่ะ หมดเลยเพราะว่าแกงมันเยอะ อันนี้เกลือค่ะ ค่ะ อันนี้น้ำปลา วางลงเลยจ้า นี่ค่ะ นี่แกงมะระจ้ะ ตัวหนึ่ง แล้วก็คนกลับไปกลับมา คนช้าๆ ก้นกระทะ ก้นกระทะเอาตะหลิวขูดๆ หน่อย เดี๋ยวมันจะไหม้ พลิกขึ้นมา ค่ะ เอาปลากดเนื้อปลาลงไปเลยค่ะ เอาใบมะกรูดมาใส่ได้แล้ว ใบมะกรูด ยืมใบมะกรูดโรยเลยค่ะ ถ้าใครชอบพริกเผ็ดๆ ก็ใส่พริกแดงได้ก็ดีนะคะ แต่ยายไม่กินเผ็ด อะค่ะ แค่นี้แหละค่ะ ไปกินเลยจ้า